สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ลัคนามังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ 1 ถึง 15 กันยายน 2566 นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยส่วนรวมนะคะ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงชะตาใดดวงชะตาหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ท่านดูไว้เพื่อเป็นแนวทางประกอบในการตัดสินใจนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะคะค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้ว มีลัคนาสถิตในราศีมังกรก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะชาวราศีมังกรนะคะ ก็เป็นราศีในธาตุดินนะคะธาตุดินหมายถึงความมั่นคง ความตั้งมั่น ความแข็งแกร่งนะคะ แล้วมีดาวพระเสาร์ เป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพระเสาร์ก็หมายถึงความอดทนนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งทุกข์โทษภัย เพราะฉะนั้นในชีวิตของชาวราศีมังกรเนี่ยจะผ่านอะไรได้แต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ต้องใช้ความต่อสู้นะคะ โดยเฉพาะ ความอดทนนี่ต้องมาที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องอะไรที่จะผ่านเข้ามานี่มันไม่ง่ายสำหรับเขาเลยนะคะ ทั้งความเสียสละนะคะ ความอดทนก็มาจากตรงนี้แหละค่ะ มันเสียสละมากเกินไปนะคะ มันก็เลยจะต้องมีเรื่องมีอะไรเข้ามา เราก็ต้องใช้ความอดทนมากนะคะ แต่ว่าผ่านไปได้ไหมผ่านได้นะคะ ผ่านได้แล้วก็จะเป็นราศีที่จะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงด้วยนะคะ แต่ว่าจะ คือนอกจากว่า บุญดีจริงๆอาจจะได้มาง่ายๆ แต่ว่าน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาเก่งแล้วอดทนเก่งนะคะ แต่สุดท้าย นะคะ ก็ถือว่าเราผ่าน ถ้าผ่านจุดตรงนี้ไปได้คุณก็จะมั่นคงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดในทุกๆสิ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ละเอียดในทุกเรื่อง ไม่ว่าจากการงาน ไม่ว่าความคิดหรืออะไร คือละเอียดรอบคอบอ่ะ มันก็เลยทำให้เราจะต้องแบบ ถ้าทุกข์ก็ทุกข์นานกว่าคนอื่นเขานะคะ ตอนนี้ดาวพระเสาร์นะคะ โคจร แบบเดินถอยหลังนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศี มังกร ลัคนามังกรนะคะ มีเรื่องราวที่จะต้องใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยหรืออะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน พอดาวประจำตัวเดินถอยหลัง มันหมายถึงการที่เราจะต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวต่างๆนะคะ ในชีวิตเรา ซึ่งตอนนี้ก็ดาวพระเสาร์เล็งกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธในเรือนมรณะนะคะ มรณะก็แปลว่าความเจ็บป่วย บางคนบางท่านก็เมื่อดาวประจำตัวเดินถอยหลัง โรคเก่ากำเริบเป็นไปได้นะคะ หรือเจ็บป่วย ด้วยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เหตุใดเหตุหนึ่งนะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธนะคะ เจ้าเรือนอริกับเจ้าเรือนสุภะ ก็เลยทำให้เรามี ความสุขในชีวิตน้อยลงในช่วงเวลานี้ หรือเราอาจจะเจ็บป่วย หรืออาจจะมีเรื่องนะคะ ของคนในครอบครัวคนรักนะคะ ความรักหรือว่า ดาวซึ่งตอนนี้ ของบุตรหลานบริวารก็ได้มีเรื่องมาให้เราที่จะต้อง แก้ไขเรื่องในครอบครัวนะคะ เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนสุภะ เป็นเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนลาภะนะคะ เข้าสู่เรือนสุภะ แล้วก็มีดาวพระศุกร์นะคะ อยู่ร่วมกับดาวพระเกตในเรือนปัตตนิเล็งกับตัวเราเองนะคะ ก็มีเรื่องราวของความรักการเงินความรักนะคะ สุขภาพของเราเอง หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ครองของเรานะคะ ก็อาจจะทำให้เรา รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ เราก็อยากจะอยู่สบายๆแต่ว่ามันไม่ใช่ นะคะ ชีวิตไม่ใช่ว่าอยู่สบายๆแต่เป็นชีวิตที่จะต้อง ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ทนได้มากกว่าคนอื่นนะคะ เป็นข้อดีนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เมื่อดาวเดินถอยหลัง ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าเอาละในเมื่อคุณเป็นคนที่ มีความอดทนกล้าหาญเข้มแข็งในตัวเอง คุณก็จะผ่านทุกเรื่องได้นั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวในครอบครัว นะคะ บุตรหลานบริวารในช่วงเวลานี้ ซึ่งดาวมฤตยูเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะตอนนี้ก็เล็งอยู่กับตัวเอง คือเรื่องราวของบุตรบริวารทั้งหลาย เราจะได้รู้ความจริง เราถูกเปิดเผย หรือว่า ทำให้เราจะต้องมาดูแลมาแก้ไข นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ชาวราศี มังกร ลัคนามังกร อาจจะมีความเครียดนะคะ มีความเครียด มีการรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะ หรือมีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการ ดูแลใส่ใจในตัวเองให้มากขึ้นนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่ดีที่จะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือในหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบต่อไปนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดาวจรกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้ดาว จรอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือดาวพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนสหัชชะ ตอนนี้ก็จรอยู่ในภพพันธุนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จแล้วใน ปีนี้ชาวราศี มังกรลัคนามังกรมีความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ ดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับ ดาวพระเสาร์ในภพพันธุนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นตัวเองขอโทษค่ะ ดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาว พระราหูนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระหรือการเงินของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อยู่ตอนนี้โคจรอยู่ในภพพันธุนะคะเอาแหละ ก็บ่งบอกได้ว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกร2ปีนี้หรือ1ปีนี้ก็จะสมบูรณ์ ด้วยทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวดาวพระราหูก็จะย้ายอีกใน1เดือนข้างหน้าเดือนกว่าๆนี้นะคะ เกือบ2เดือนก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ คุณจะ มีโอกาสที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาได้หลายทางเดี๋ยวเวลานั้นเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของดาวพระราหูนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นก่อนนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่มันกำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่ว่าต่างคนก็มากน้อยต่างกันไปนะคะ ก็ขอให้คุณเตรียมความพร้อมในเรื่องร่างกายจิตใจให้ดี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านมันไปได้นะคะเอาละค่ะทีนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องของดาวจรไปแล้ว เราก็จะมาดูในส่วนของไพ่ นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของไพ่ในช่วงเวลานี้ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ได้ไพ่เงินนะคะ เป็นไพ่6เหรียญนะคะ3ไม้เท้าค่ะ เด็กไม้เท้านะคะ คิงดาบ The Sun ควีนเหรียญนะคะ 8ไม้เท้า คิงไม้เท้านะคะ8เหรียญ 9เหรียญค่ะ ไพ่พระนะคะ The Star ค่ะ โดยรวมของไพ่ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่ออกมาดีมากๆเลยในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะไพ่เรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีไพ่6เหรียญ8เหรียญ ควีนเหรียญ9เหรียญเข้ามาแถมยังมี The Sun ด้วยในตำแหน่งปุตตะนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเวลานี้มีโชคนะคะ บางคนบางท่านก็คงมีโชครับโชคไปแล้วมีไพ่พระเข้ามาในตำแหน่งลาภะนะคะ ใครที่หมั่นสวดมนต์ใครที่หมั่นทำบุญทำกุศลแผ่เมตตากรวดน้ำนะคะ ตามที่เคยทำมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีได้อีกไหมก็มีได้อีกนะคะแต่ขอให้คุณมั่นคงในบุญต่อไปนะคะ มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามา โดยฟุกๆมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ด้วยอำนาจแห่งบุญนะคะ ลาภะแปลว่าโชคลาภที่ดีนะคะ มีไพ่พระเข้ามา มีไพ่ The Sun เข้ามา ควีนเหรียญเข้ามานะคะ มีแน่นอนได้มีโชคแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ หมั่นสร้างบุญนะคะ สวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำแผ่เมตตา มันเป็นแนวทางของไพ่พระนะคะ บุญก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานคุณก็สำเร็จได้ด้วยดีในเรื่องของ การเงินนะคะ เงินอันดับแรกก็มาจากเรื่องของบุญของกุศล เพราะว่าไพ่เด่นออกมานะคะ มีไพ่พระ มีไพ่ The Sun Queen of Pentacle ด้วย The Star ด้วย เป็นไพ่ The Star The Sun เป็นไพ่ Major นะคะ รวมถึงไพ่พระ The Hierophant ด้วย ก็บ่งบอกว่าดวงชะตานี้ช่วงเวลานี้ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรถูกปกคลุมไปด้วย เรื่องของอำนาจแห่งบุญนะคะ เพราะฉะนั้นอำนาจแห่งบุญที่คุณทำไปก็ดลบันดาลให้คุณมีโชคมีทรัพย์เพิ่มขึ้นมาได้ด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นไปได้ทุกคนนะคะ ยกเว้นคนที่ชอบในการสวดมนต์ทำบุญทำกุศลมาก่อน เพราะไพ่6เหรียญเป็นไพ่แห่งการจาคะ เป็นไพ่แห่งการเสียสละนะคะ เศรษฐีใจบุญนะคะ ให้เงินแก่ขอทานก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินที่จะได้มาโดยฟุกๆ โดยง่ายๆ โดยสบายๆนะคะ ด้วยอำนาจแห่งบุญที่ทำมา แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ มีโชคอย่างเขาก็จะมีโชคมาจากเรื่องของการงานนะคะ การงานหรือ คนรักให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินนะคะ หรือการขยับขยายงานใหม่นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มีไพ่ เด็กไม้เท้าขึ้นมาในตำแหน่งสหัชชะนะคะ คุณอาจจะขยับขยายธุรกิจการงานนะคะ ออกไปสู่สาธารณชนได้มากขึ้น แล้วก็นำมาซึ่งผลกำไรที่ดีให้กับตัวเองนะคะ ก็สำเร็จได้ด้วยนะคะ หรือบางคนก็โอ้ฐานบุญดีก็มาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนรักสนับสนุนความสำเร็จในเรื่องของการเงินจากการงานนะคะ หรือว่าความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภนะคะ มีไพ่คิงดาบในตำแหน่งบ้านนะคะ ก็เป็น บางคนบางท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆในบ้าน ในครอบครัวนะคะที่จะต้องบริหารจัดการต้องตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะก็อาจจะนำความ ทุกข์ใจหรืออาจจะทำให้คุณมีความเครียดมีความวิตกกังวลแต่ว่าด้วย ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่ มีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดมีประสบการณ์ในชีวิตมาเยอะคุณก็จะสามารถตัดสินใจปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ นะคะด้วยอำนาจการตัดสินใจของคุณเองนั่นแหละนะคะก็สามารถทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาหรือจัดการกับปัญหาที่มันกำลังจะเข้ามาได้ด้วยนะคะแล้วก็ ในตัวเองตัวคุณเองก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพแต่ว่ามีไพ่เดอะซันมีไพ่ที่ดีเข้ามานะคะก็ หาหมอหายาก็น่าจะถูกกับหมอกับยาก็ น่าจะดีขึ้นอาการต่างๆนะคะก็จะผ่อนคลายขึ้นดีขึ้นนะคะก็ ส่วนท่านใดมีความ ที่ฝักใฝ่อยู่ในบุญมาตลอดถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในช่วงเวลานี้บุญส่งผลให้คุณนะคะแผ่ เมตตากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วคุณก็ จะได้พบยาดีหมอดีนะคะแล้วก็มีโชคได้ด้วยการงานก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีการเงินก็เป็นไปด้วยดีสำหรับชาวราศีธนูขอโทษค่ะราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะในเรื่องของความรักก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนรักของคุณก็สนับสนุนคุณด้วยดีในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือบางคนที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะก็ยัง มีโอกาสที่จะได้เจอกันในอนาคตไม่ช้านี้นะคะแต่ว่าช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะคะเป็นไพ่แห่งการขยับขยายก็ถือว่าดีนะคะก็ไพ่ออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเคล็ดลับสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของการทำบุญทำกุศลนะคะใครที่ทำมาก่อนแล้วก็ถือว่าดีได้เปรียบนะคะคุณอาศัยส่วนบุญกุศลหรือสิ่งดีๆสิ่งดีงามที่คุณทำมานั่นแหละนะคะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินและความรักนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ The Star เข้ามา Star เป็นการถ่ายเทนะคะเราจะเรียกว่าถ่ายเทพลังงานที่ดีก็ได้เป็นไพ่แห่งความหวังนะคะเพราะฉะนั้นก็ เรามีบุญเรามีทรัพย์มากเราอาจจะต้องได้ช่วยเหลือคนอื่นเราอาจจะได้แบบแจกจ่ายให้คนอื่นหรือว่าเราอาจจะได้มีการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจความรู้ความเห็นความสามารถ ให้กับคนอื่นนะคะในการที่จะช่วยเขาแก้ไขปัญหาอย่างน้อยก็จะเป็นเรื่องของความคิดสติปัญญาหรือ มากที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณมีปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรหนักขนาดไหนในช่วงเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็เข้มแข็งเสมอเพราะเป็นคิงดาบนะคะ ช่วงเวลานี้คุณจะโดดเด่นมากในเรื่องของการตัดสินใจเพราะว่า ปัญหาต่างๆที่คุณมีมามันรู้อยู่แก่ใจไง คิงดาบเนี่ยมันเหมือนคนที่เข้าใจในทุกเรื่องนะคะ แล้วก็มีคิงไม้เท้าเข้ามานะคุณอาศัยประสบการณ์นะคะที่คุณมีมานั่นแหละความรู้ความสามารถเฉพาะตัวส่วนตัวนั่นแหละจัดการได้กับทุกๆปัญหาที่อยู่รายล้อมตัวเรานะคะให้เกิดความสำเร็จให้เกิดผลสำเร็จขึ้นมาได้โดยง่ายนะคะ เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีงามสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเวลา นี้นะคะ 1-15 กันยายนนี้ก็อวยพรให้ มีโอกาสที่จะมีเงินมีงานมีโชคมีลาภเข้ามาง่ายๆด้วยอำนาจบุญที่คุณทำมานะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะก็ขอให้ ทุกอย่างสำเร็จสมหวังโดยง่ายค่ะขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมานะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาก็ฝาก ID Line ไว้ให้นะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะค่ะขอบคุณมากๆนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ